รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณครูนารีพิมพ์บุญมา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2496 เกิดที่บ้านโคกกอก ตำบลนาผือ อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของพ่ออ้วนิยมการ และแม่เงานิยมการ สมรสกับนายพิษณุพิมพ์บุญมา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีบุตรด้วยกัน 4 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านโคกสวา ตำบลนาผือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนสมบูรณ์วิทยากร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนอำนาจเจริญ ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2517 บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโนนกะเลน อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งครูจัตวา พุทธศักราช 2520 ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนนาผือโคกกอก พุทธศักราช 2524 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 6 ที่โรงเรียนนาผือโคกกอก พุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อาจารย์ 3 ระดับ 8 ที่โรงเรียนนาผือโคกกอก ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาผือโคกกอก คติประจำใจในการทำงาน จงทำวันนี้ให้ดี เพื่อวันพรุ่งนี้ ผลงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ครูปฏิรูปการเรียนรู้ ครูผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อแผ่นดินปีพุทธศักราช 2550 สตรีตัวอย่างแห่งปี ปีพุทธศักราช 2551 และพุทธศักราช 2552 ครูดีในดวงใจระดับเหรียญทอง ระดับเครือข่ายเมือง 20 ครูคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ระดับจังหวัดปีพุทธศักราช 2551 ครูผู้มีสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัดปีพุทธศักราช 2552 ครูผู้มีความเป็นครูดี ตามโครงการส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณปีพุทธศักราช 2553 ครูผู้มีสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัดปีพุทธศักราช 2554 และปีพุทธศักราช 2555 และรางวัล 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2555 การปฏิบัติงานที่ผ่านมา คุณครูนารีพิมพ์บุญมา รักษาวินัยครูและทุ่มเทการทำงานด้วยความเต็มใจ ให้ความรักความเมตตาต่อศิษย์อย่างเท่าเทียมกัน เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนทุกครั้งด้วยความเต็มใจ ดูแลรับผิดชอบงานสาธารณสมบัติ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงาน วางตัวเป็นกลางไม่ลำเอียง เข้าร่วมกับชุมชนทุกครั้งเมื่อมีงานประเพณีต่างๆ ปัจจุบันเป็นครูสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นหัวหน้าโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน คุณครูนารีพิมพ์บุญมา เป็นผู้ที่มีกีฬาในหัวใจ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เด็กก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน จนกระทั่งปัจจุบันยังได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาของครูตลอดมาจนถึงปัจจุบัน คุณครูรำไพเวนวอน เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2496 ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดมุกดาหาร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา ระดับอนุปริญญา วิชาการศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร เริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 บรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนบ้านบ่อดอกซ้อน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2518 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านคำแหก อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดนครพนม วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านโคกกลางเหนือ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนนาผือโคกกอก อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาผือโคกกอก อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ งานที่รับผิดชอบ สอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา อีกทั้งยังทำหน้าที่รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่พัสดุ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้ากลุ่มงานต่างๆ คุณครูรำไพเวนวอนเป็นบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ สาขาศิลปะ ปีพุทธศักราช 2545 ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ครูตัวอย่างและครูมืออาชีพ ปีพุทธศักราช 2545 และปีพุทธศักราช 2546 จากนิตยสารเพชรแผ่นดิน จากที่ได้ทำงานตลอดระยะเวลาช่วงหนึ่งของชีวิต คุณครูรำไพเวนวอนเป็นครูที่ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ มีความเสียสละ ปรับปรุงวิธีการสอนและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นบุคคลที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง สามารถถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี มีวิธีการสอนที่หลากหลาย มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมถึงยอมรับและเข้าใจความแตกต่างของเด็กแต่ละคน ด้วยน้ำใจที่งดงาม เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู